Oh no!
แม่คะ อ้าวน้องหมวยมาเยี่ยมแม่ด้วยเหรอ เอ๊ะแล้วทำไมไปหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ หมวยเป็นอะไร หมวยเป็นอะไร เฮ้ย ใครทำน้องสาวพี่แบบนี้
ก็ใครสิล่ะ ก็ผัวมันนะสิ เสือไงล่ะ
โหลุงเสือทำเกินไปแล้วนะครับ
แม่คะ ช่วยโทรเรียกพี่เสือมาหน่อยค่ะ ยังไงวันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
เฮ้ย ไม่ต้องโทรหรอก จริง ๆ แล้วอ่ะหมวยเองก็มีส่วนผิดนะ จะไปโทษเสือเขาฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้หรอกนะ
คุณยายครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับว่าใครผิดใครถูกนะครับ แต่เป็นผู้ชายก็ไม่ควรทำร้ายผู้หญิงนะครับ
ใช่ค่ะแม่ แม่จะปล่อยให้น้องถูกทำร้ายแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ
พี่เสือเลิกงานกลับดึกเมากลับบ้านมาเกือบทุกวันเลย พอหมวยพูดเตือนสติ ก็หาว่าหมวยจู้จี้ขี้บ่นก็เลยทุบตีหมวยเลย
เห็นไหม แม่คิดแล้วไม่มีผิด เป็นผู้หญิงอ่ะ ก็อย่าไปมีปากมีเสียงกับเขา อะไรที่ยอมยอมได้อ่ะก็ยอมยอมไปเถอะ
แม่คะ แม่พูดแบบนี้ถูกแล้วเหรอคะ หมวยกับพี่เสือเขาเป็นครอบครัวเดียวกันถ้าครอบครัวเตือนไม่ได้แล้วใครจะเตือนล่ะคะ
หมวยก็แค่เป็นห่วง
แม่ผิดเองแหละ ที่ดูแลลูกสาวสองคนไม่ดี ว่าเป็นผู้หญิงไงอย่าไปแข่งข้อกับสามี
คุณยายครับ ไม่มีใครโทษว่าคุณยายผิดเลยนะครับให้คุณยายลองคิดดูนะครับ ถ้าคราวนี้เราปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไป แล้วมันเกิดขึ้นอีกครั้งและอาจจะรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ถึงตอนนั้นเราจะมานั่งเสียใจว่าเราไม่ได้ช่วยอะไรน้าหมวยเลยนะครับ และที่สำคัญมันอาจจะสายเกินไปนะครับ คุณยาย ครั้งนี้เราต้องให้ลุงเสือได้รู้ว่าสิ่งที่ลุงเสือทำอ่ะมันผิด
แต่คนอย่างพี่เสือก็ไม่ยอมฟังใครนะลูก แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะพี่แชมป์
เดี๋ยวผมจัดการเองครับแม่
น้องหมวย ถ้าครั้งนี้พี่แชมป์จัดการอะไรพี่เสือน่ะ หมวยต้องใจเย็นๆนะ ห้ามใจอ่อนก่อนเด็ดขาดเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะพี่ตา
พี่แชมป์และพวกเราอ่ะจะช่วยให้หมวยไม่ต้องเจออะไรแบบนี้อีกในวันข้างหน้า
รบกวนคุณยายโทรหาลุงเสือให้มาที่บ้านตอนนี้หน่อยครับ
อ๋อได้ลูก
มีอะไรกันเหรอ อยู่กันพร้อมหน้าเชียร์ถ้าจะโทรตามผมมาเพื่อให้ขอโทษหมวยแล้วก็ ผมบอกเลย ผมไม่ขอโทษหรอกนะ
แล้วลุงเสือได้เอาทะเบียนสมรสมาด้วยหรือเปล่าครับ
ทะเบียนสมรสอะไร ที่โทรเรียกผมมาจะให้ขอโทษหมวยแค่นั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะครับลุงเสือ พวกเราคุยกันแล้ว ว่ายังไงซะลุงเสือก็เปลี่ยนนิสัยไม่ได้แน่ๆ แล้วน้าหมวยเองก็เปลี่ยนนิสัยไม่ได้เช่นกัน พวกเราเลยสรุปกันว่าอย่าไปให้มันจบๆไปดีกว่า
หย่าอะไรกันเหรอครับ ใครบอกว่าผมจะหย่า ผมไม่หย่า
แต่การที่ลุงเสือทำร้ายร่างกายน้าหมวยแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายอาญานะครับ ผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตราย แก่ร่างกายและจิตใจของผู้อื่นนั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ทั้งนี้โทษในความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นนั้น ก็จะสูงขึ้นตามลำดับความเสียหายในการทำร้ายร่างกายและชีวิตครับ อย่างที่ลุงเสือรู้ผมเรียนกฎหมายนะครับ ร่องรอยการถูกทำร้ายของน้าหมวยเนี่ยก็สามารถเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้ครับ
หมวยเราไม่อยากกันนะ ที่พี่ทำไปอ่ะ พี่แค่ขู่หมวยให้หมวยเกรงใจพี่เฉยๆโอ้หมวยเจ็บมากไหมพี่ขอโทษนะหมวย ผมไม่ได้อยากหย่ากับหมวยเลยนะแม่ น้องตา แชมป์ช่วยคุยกับหมวยให้หน่อย ผมรู้ตัวว่าผมผิดไปแล้วครับ
หมวยว่าไม่ดีกว่าค่ะพี่เสือ หมวยเข็ดแล้วค่ะ หมวยไม่อยากโดนพี่เสือทำร้ายหมวยอีก อย่าหย่ากันไปเลยค่ะ ให้มันจบๆไป
แชมป์เรียนกฎหมายใช่ไหมลูก เรื่องฟ้องหย่าเนี่ยแชมป์ช่วยน้ำหมวยได้ใช่ไหมจ๊ะ
มีการทำร้ายร่างกายกันแบบเนี้ยเรื่องฟ้องหย่าผมจัดการได้สบายมาก
หมวย ถ้าต้องทนอยู่กับสามีที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงแบบเนี้ยอย่าหย่าไปเถอะหมวย พี่เห็นด้วย แต่หลังจากหย่ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่จะแนะนำเพื่อนของพี่ให้ เพื่อนผู้ชายของพี่คนเนี้ยนิสัยดีมากนะหมวย หน้าที่การงานฐานะก็ดี แต่เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้เลยนะหมวย
พี่รัก พี่รู้ตัวว่าพี่ผิดไปแล้วอย่าทิ้งพี่เลยนะหมวยนะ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 หมวย พี่สัญญาว่าต่อไปนี้พี่จะไม่ลงไม้ลงมือกับหมวยอีกนะหมวย พี่มันไม่ดีเองหมวยนี้พี่กลับเลย
พี่เสือพอแล้ว หมวยไม่ตีพี่หรอก
แต่ต่อให้มีเยื่อใยกันแค่ไหนนะ ถ้าทำร้ายร่างกายกันแบบนี้อีก ยังไงก็ต้องจบกันอยู่ดี
แต่ผมขอบอกไว้เลยนะครับลุงเสือ ถ้ามีการทำร้ายร่างกายกันอีก มันจะไม่จบดีๆสิครับ มันจะไปจบที่โรงพัก ที่ศาล ที่วัด หรือที่คุก
เสือแน่ใจเหรอว่าจะไม่ทำร้ายหมวยอีก
ใช่ หมวยกลัวพี่เสือ
ผมแน่ใจครับแม่ ผมยังไม่ทำอีกครับ
แล้วหมวยแล้วว่าไง จะให้โอกาสพี่เสือเขาอีกครั้งไหม
หมวยจะให้โอกาสพี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะพี่เสือ
ผมได้ถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอร่องรอยการถูกทำร้ายของน้าหมวยจากลุงเสือ ไว้เป็นหลักฐานตามกฎหมายเรียบร้อยครับ ต่อจากนี้เราจะให้กฎหมายคุ้มครองน้าหมวย ลุงเสือเข้าใจไหมครับ
อย่าทำร้ายร่างกายน้องสาวของตาอีก
มันไม่ใช่วิถีของลูกผู้ชายเลยนะลูก
ผมรับปากครับแม่ พี่รักหมวยนะ
หมวยก็รักพี่เสือค่ะ
เราทุกคนเนี่ยอย่านิ่งเฉยกับปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนะคะ เพราะเราอ่ะไม่สามารถรู้เลยว่าสักวันในอนาคตความรุนแรงนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นหรือรุนแรงยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะอันตรายต่อชีวิตของคนที่คุณรักได้นะคะ
Yeah!